สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพตู่ทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับเกม จี ที เอ สาม นะครับผมใน part ที่ สี่ กันแล้วนะเออใน part ที่ สี่ กันแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมารับภารกิจของโทนี่นะครับผมอ่า โอ้ยปิดปิดปิดเอ่อปิดปิดวิทยุก่อนนะครับเพราะว่ามันมันน่ารำคาญเกินไปอ่ะเรา โอ้ยอุ้ยโอ้โห เดี๋ยวผมต้องไปทำการเปลี่ยนรถก่อนที่จะไปรับภารกิจที่ของโทนี่นะครับผมเพราะว่ารถนี่มันดูโอ้ยโอ้ยมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะคือมันหนืดแล้วก็มีแค่สองประตูอ่ะ มันทำให้สมรรถสมรรถภาพในการขับรถของเรามันย่ำแย่มากๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงครับดูขนาดเบรกเบรกมันยังห่วยแตกเลยครับหมุนเป็นลูกข่างเลยโอ้โห โอ้แท็กซี่เมื่อกี้ผมไม่ค่อยอยากได้แท็กซี่เท่าไหร่นะผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถนี้ใช้ได้ใช้ได้ บีบแตรเหรอฮะมึงลงมานี่เลยบีบแตรเหรอโอ้โหรถ เออนี่เป็นรถของอะไรละ รถคันสีดำนี่จำได้ว่าชื่อรถแบบมันมันเป็นรถมาเฟียของ เออ ของ ของใครแล้วผมจำไม่ได้อะมัน มันของแก๊งที่เราต้องไปรับไอ้ภารกิจอะครับ แต่ว่าผมจำชื่อ เออชื่อชื่อรถไม่ได้เฮ้ย มึงขับมึงดูเป็นไหมเนี่ยอือ ไม่ดูเลยเออ ไม่ได้เรื่องเลยขับรถเป็นว่าไม่รู้ เราไปรับภารกิจของโทนี่กันดีกว่านะครับผมหลังจากที่ครั้งที่แล้วเรารับภารกิจจากโทรศัพท์เสร็จไป อืมมามาคุยกับโทนี่ดีกว่า เออมานี่ไอ้หนู อืม
So the laundry won't pay any protection, huh? The Triads think they can mess with me.
ถ้าคิดว่าฉัน
Teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy.
ผมอ่าน ไม่ทันจริงๆ
Sorry. Yes, Ma? I want you to destroy their laundry.
ฉันต้องการให้นายทำลาย
Triad gimp that gets
ผมอ่านไม่ทัน
Eight Ball can supply you with what you're gonna need.
เอกบอมีเอ่ออาวุธ supply อยู่นะครับผมอืม อ่านไม่ทันจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมใช้ซับแปลให้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมจะไป มันมีให้ลูกน้องมาป่ะไม่มีใช่ไหม โอเคเราเราต้องไปที่เอ่อที่มันขึ้นสัญสัญสัญลักษณ์บนแผนที่นะครับนั่นก็คือสัญลักษณ์ปืนนั่นเอง นะไปหาเอกบอลกันโอ้ มึงขับเป็นไหมเนี่ยโอ้โหรถโคตรโคตรโคตรบางไอ้คันนั้นปิวอะ หืมโคตรบางเลยโอ้โห ทีเดียวก็ปิวแล้วอะ กระจอกมาก เอ้ยเอ้ยระเบิดเหรอ ให้กูเอาระเบิดเหรอ ไปไหนอะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวละ ผมมีอาวุธอะไรมั่ง โอเค โอเค มา คือ ภาคนี้คือระบบการเปลี่ยนอาวุธของมันจะเรียกว่าอะไรครับ มันเปลี่ยนยากกว่าภาคอื่นอะ เพราะว่ามันเป็นภาคเก่าแล้วนะ คือน่าจะสิบ เกือบเกือบเกือบจะยี่สิบกว่าปีแล้วภาคนี้นะครับผม อุ้ยอย่าอย่าขับขับดีๆหน่อยนะผม ไอ้ โหต้องต้องพูดกับตัวเองว่าขับดีๆหน่อยนะ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันคือ เอ็น พี ซี ภายในเกมมันก็ไม่ถึงกับว่าฉลาดอะไรมากนะ เราเราก็ต้องบังคับรถให้ได้นะ โอเค อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ต้องต้องมองแผนที่ไว้ครับ โอเค มานี่ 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 จะไปไหน จะไปไหน ฉันจะจัดการนายเอง ที่ผมไม่ใช้ระเบิดมือก็เพราะว่า มันลำบากนะครับ ดูดิ โอเค ไป โอ้โห ตำรวจ โอ้ ผมแค่ทำลายรถแค่นี้ถึงกับต้องโทรแจ้งเลยเหรอครับ เกินไปเปล่า โอ้โห เรามาหน้าสถานีตำรวจด้วย ไม่ดีแล้ว ขับรถเป็นเปล่า โอ้ กระตุก กระตุกเป็นบางช่วงบางคราว อืม โอเค มาตรงนี้ มาตรงนี้ อืม โอ้ยโอ้ย เดินไม่ดูเลย ถ้า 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 ถ้ามันเดินดูดีๆ มันก็ไม่ มันก็ไม่โดนรถเหยียบหรอกครับ เชื่อผมเปล่า ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ผมมั่ว โอเค เฮ้ย เกือบ โอ้โห รถสมถะ เฮ้ยเฮ้ย เจอ เจอแล้วครับ เจอ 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 ลูกศร อึ๊บ อุ้ยอุ้ย ผิด ผิดทิศ ผิดทิศ ผิดทิศครับ ผิดทิศ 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 ออกไป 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 อุ้ย มันจะไปแล้ว ไม่ได้การ ตำรวจมา อึ๊บ ไปละ ไปละ มานี่ มา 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 อุ้ยอุ้ย กระสุนเราเหลือ เหลือ เหลือ ไม่รู้ว่าเหลือมากน้อยแค่ไหน แต่ว่า เรามาดูรถ รถระเบิด ไม่ระเบิดเหรอ เออ เนี่ย ภารกิจ complete โอ้ ได้ ได้ตั้งสองหมื่นเนี่ย โอเค ไป รับภารกิจที่โทนี่กันเลยดีกว่านะผม ไปรับภารกิจที่สองของโทนี่กัน แมปมันก็ไม่ได้กว้างอะไรมากนะผม เราต้องเล่นไปตาม เออ เราต้องรับไอ้ภารกิจไปเรื่อยๆครับ ถึงแบบมันจะปลดล็อกเมืองให้ อ่ะนะ โอเค ภารกิจที่สองมันให้เราทำอะไรแล้ววะ ผม ผมลืมจริงๆนะเนี่ย โอเค เฮ้ย เฮ้ย รถ รถมาเฟีย ผมขอรถมาเฟียหน่อย ผมขอรถมาเฟียหน่อย ผมจำชื่อรถไม่ได้เลยฮะ โอเค ฉันกับนายก็แก๊งเดียวกันนะนะ นายต้องเอารถมาให้ฉัน โอ้ รถอะไร มาเฟียเซนตินอล โอ้ย โอ้ย อย่ายิงสิ เออ อย่ายิง แม่ยิงจังเลยอะ โอเค สื่อให้เราเห็นว่าเราคือมาเฟีย เอาเข้าไปรับสิ เออ The pick up อืม ให้เก็บอะไร
People please. Or try to. He'll never be
โทนี่ไม่อยู่ที่นี่อ่ะนี่
but he left you a note on the table.
The laundry has agreed to pay. You did real good, kid. Go collect the cash and bring it back here. Watch out for the triads. They may be shoving a
ระวังพวกทาแรดไทรแอดเอาไว้ด้วย
up your ass. But don't take no crap. Nobody, I mean nobody, messes with Tony Cipriani.
มันมีใคร มันมีใครเอ่อยุ่งกับโทนี่ซิเปรียนี่อะไรนั่นได้ครับผมอ่านไม่ทันจริงๆนะ คือบางตัวสับบางตัวผมก็นึกคำอยู่นะ ไม่ทัน แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเราไปรับ เออเราไปจุด mark ที่แผนที่ mark เอาไว้ดีกว่านะ ขอเพลงที่เร้าใจหน่อย ชึบนี่สำหรับ เออ ตอนเนี้ยรถผมมันปราดเปรียวหืมอย่างกับเสือชีต้าอืมมันแรง มันยิ่งใหญ่ มันแรงจริงๆเลยอ่ะ โอ้ยเฮ้ยโอ้แม่งกระตุกว่ะ โอ้รถดูแบบมัน เออฝากระโปรงรถมันหลุดแล้วอ่ะ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนรถใหม่นะอือหือภาคนี้ชันรถเป็นวาเล่น โอ้ อะไรอืมอย่าอย่าไอไอพวกพวกเสื้อฟ้านี่มันมีปัญหากับเราอยู่ เพราะว่าเราไปเผามันในใน part ที่แล้ว เดี๋ยวมันจะฆ่าเราได้ ตรงไหนวะ เราต้องไปตรงไหน ผมจำไม่ได้ โอ๊ยโอ๊ยตรงไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันให้เราไปตรงไหนวะ โอเค มันให้เราไปตรงไหนวะ โอ้โห นึกว่าจะโดนตำรวจแล้ว อะไร ตรงนี้คืออะไร อ๋อ มันมีกระเป๋าตรงนี้ โอเค ผม ผมจำภารกิจตรงนี้ได้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวขอลูกซองก่อน ลูกซองผมมันแรง นี่ กูกะไว้แล้วเชียว เดินมาสอง สี่ หือเดินเท่เลยนะมึง ห้า หก หกคน เดินซะเท่เลยนะมึง โอ้ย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 ขอโทษครับ โอ้ย อุ้ยอุ้ยอย่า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 ขอโทษครับ ผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมกูยิงนะเจ็ดแม่ ใครใครพูดอะไร มาลงมานี่ เดี๋ยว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 มึงตาย กูขอระเบิด อ้าว ตายไหม โอ้ กลับไปที่โท กลับไปที่โทนี่ โอเค จัดไป ผมไปหาโทนี่แล้ว โอ้โห ตำรวจขึ้นหนึ่งดาว มันคงไม่มีใครตามมันใช่ไหม ไม่มีหรอก อืม ฉันมั่นใจได้เลยว่าหุยขับ เฮ้ย ขับดีๆหน่อยได้ไหม ไอ้รถคันอื่นอะเฮ้ย เขินฟ้า เฮ้ย กูเหินได้เท่านี้แหละ เฮ้ย มึงอย่าไปชนตึก เออ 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 มึงไปชนตึกโอ้โห ล้มเป็นลูกลูกกลิ้งเลยโอ้ ไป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 กลับไปบ้านโทนี่กันโอเคไป ชีพ นี่ ภาคเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ภาคนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเบิร์ดรอได้ไหมแต่ไม่เป็นไรไม่ใช่ประเด็น ภาคนี้รู้สึกว่ามันจะไม่สามารถแบบกระโดดลงจากรถได้ขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่นะครับ โอ้ ได้แค่หนึ่งหนึ่งหมื่นโอ้ภาคนี้รู้สึกว่าจะได้ตังค์เยอะนะเนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผม ก่อนที่ผมจะมารับภารกิจ นะผมขอไปร้านปืนก่อนร้านปืนอยู่ตรงไหนแล้ววะ แล้วแล้วผมอยู่ไหนอะ อยู่อ๋อเลี้ยวไปตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายโอเคไป ผมขอไปจัดเตรียมอาวุธจัดแจงอาวุธก่อนเพราะเดี๋ยวผมคิดว่า มันเราเราน่าจะเจอศึกหนัก ศึกหนักจริงๆอะ อุ้ยอุ้ย มองดูทางมั้งไหมเนี่ยเออชนแม่งให้หมดเลย ตำรวจหุ้ยอุ้ยตัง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 ไม่ไหวแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยเห็นตังไม่ได้ขอเก็บก่อนอืม อืมขอเก็บขอเก็บหอมหอมเลยอะหอมหอมนะ นี่พวกเฟรมทวิตหน้าโง่เฮ้ย <laughs> ก็โยงไปได้ เดี๋ยวเราต้องการปืนนี้ครับผม แต่นี่แต่เราไม่มีเกาะอ่ะ โอ้ตาย เราไม่มีเกาะตายซะมึงอ่ะ เฮ้ย ตายไหม ตาย อ้าว ตายแต่ว่ายังซื้อของได้ Jesus Christ เอ้ยพี่รู้สึกว่าพี่จะแต่ง แบบสีมันฉูดฉาดเกินไปอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบสีนี้เลยอ่ะสีมันฉูดฉาดเกินไปอ่ะพี่ ผมตายซะ ฉูดฉาดเกินไป โหแล้วแม่ง เมื่อกี้แบบอ้า เป็นอะไร รู้สึกว่าภาคนี้จะเปลี่ยนปืนได้ยากลำบากมาก อุ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ มึงต่อยกูสองทีมึงจับกูได้เลยเหรอ เกินไปมั้ง เดี๋ยวดูก่อนอาวุธถูกยึดเปล่า ผมมัวแต่เปลี่ยนปืนโอ้โหหกโมงเช้าแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวหาหารถก่อน รถนี้มันไม่ค่อยถูกใจเลยครับ เออ มันมีปัญหากับมุมกล้องโอ้ผมใช้รถตำรวจก็ได้ไม่มันไม่เป็นไร เดี๋ยว ผมจำได้ว่าภารกิจต่อไปเราไม่จำเป็นต้องใช้รถ ชึบมามานี่ โอเคไปหาโทนี่กันโอ้ยตำรวจ ทำไมมันไม่มีไฟวิวอวิวอวะ โอเค ปื๊ด มองดูทางมั่งไอ้น้อง โอเค รถ โอ้โห รถระเบิดแน่เลย ช่างมันเถอะ โอเค รับภารกิจ ซอล
Dom Salvatore is calling me.
ซา วันโท เล่
I need you to collect the limo and his boy Joey from the garage.
โอ้ยไปหาโจอี้นะครับที่เอ่อลงลงจอดรถ
Back here and pick me up. Then we'll all drive over to the boss's place together.
ลุย แล้ว ก็ไปรับลุยจิ
Those triads, they don't know when to stop. They want a war, they got a war.
เออ
Now get going.
พวกมันต้องการสงคราม ประมาณได้แค่ประโยคเดียว <laughs> ไม่ทันได้ไปประโยคต่อเลย รถนี้มันจะพังไหมนะ โอ้โห รถนี้มันเป็นเออ Terminator แบบว่า โอ้โห ควันขึ้นเลยชิบหายเฮ้ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไม่ได้ใช้รถนี้ ไป โอเค มุ่งหน้าสู่ ลงจอดรถ เอ้ย ขับดีๆนะ ขับดีๆนะ โอเค นี่ เหินฟ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย เหินฟ้า กูเหินไม่ได้แน่ แต่รถระเบิด โอ้ย เร็ว บัง ผมขอรถหน่อย โอเค มัน มันอยู่ใกล้ๆ แต่ผมก็อยากใช้รถอะ เออนะ โอเค เลี้ยวขวา ปึ๊ด โอ้นี่มันเสาอะไรกันเนี่ย อย่างทน อย่างเหนียว โอเค โอเค ไปรับภารกิจ เออ เออ นี่ไง มารับรถตรงนี้นี่เองครับผม เราจะไปรับ เอ่อ โจอี้ แล้วก็ลุยจิ นะ แล้วก็โทนี่ ทำไมต้องมารับแบบหลายๆรอบด้วยวะ งงเหมือนกัน พยายามอย่าทำให้รถมันได้รับ เอ่อ ความเสียหายมากนะครับผม ทำให้ได้รับความเสียหายน้อยที่สุด ไม่งั้นจะเกิดอันตรายต่อภารกิจเราได้ แล้วเราต้องไปเล่นภารกิจใหม่อะนะ ผมก็ไม่ไว้ใจตัวเองเหมือนกันนะ อุ้ย เดินดีๆเป็นไหมฮะ ถนนมันมีสำหรับการสัญจรรถ คุณเป็นแค่คนอะไปยืนอยู่บนฟุตบาท ดีนะนี่ คุณเบรกทัน ถ้าเมื่อกี้เบรกไม่ทันนะ ชุน ยิงอะไร ยิงอะไร โอ้โห กระตุก กระตุก กระตุกมากเลยอ่ะ อื้อ โอเค มาตรงนี้ อุ้ย เกือบ เกือบชน เกือบชน อุ้ย ไป เราไปรับลุยจิครับ ลุยจิอยู่ทางขวามือ เบรกเอียด อื้อหือ ฉากโหลดไม่ทัน เออ เปิดแต่เรียกลุยจิ มานี่ เออ ต้องให้กดแต่กี่รอบเนี่ย รีบลงมาดิ เออ มึงเล่นตัวจังเลยอ่ะ ดู เอาเดิน ดูเดิน ดู อ้าว ดู ดู ดูมันเดิน อาจจะเดินจึกจึกคิด อืม เรียกกูซะเป็นไอ้หนูเลย โอเค เราไปรับ โทนี่ใช่ไหม เราทางทางที่อันตรายที่สุดคือทางที่ดีที่สุดครับ ตำรวจถอยไป คุณอยากขวางทางได้ไหม เออ อืบ ไม่ขึ้นว่ะ เน้น ต้องขึ้นต้องขึ้นแล้วต้องขึ้นแล้ว ทำไมต้องมากันอะไรตรงนี้ด้วยวะ จริงๆผมอ้อมไปก็ถึงได้เหมือนกันแต่ว่าผมอยากไปทางนี้ อืม ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะเพราะเพราะอะไร โอเค โอเคโทนี่รีบขึ้นมาเร็วๆมึงไม่ใช่ไอรอนแมน มึงบินไม่ได้มึงไม่มีชุดเกราะมารีบขึ้นเลย เดี๋ยวพวกไทรแอดกำลังจะมาแล้ว เดินเหมือนใครวะเนี่ย แหมพุงพลุยตอบอย่างเดียวไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้อะไรไม่รู้เหี้ยอะไรเลย อืม แล้วรูปร่างเหมือนเหมือนเหมือนเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วอุ้ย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 ขอโทษครับ ไอ้พวก ไอ้พวกปลาขี้ก้างมันมาเว้ยแล้วรถเรามันไม่แรงว่ะ ไอ้พวกปลาขี้ก้างนี่โอ้โอ้ตายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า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 หาทำ เดี๋ยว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  นี่ทะลวงเข้าไปเลยครับ เรียบร้อย <laughs> easy ไหน อ๋อดีใจมากเอ้ยดีที่นายกลับมานะเจ้าหนู
Hey, Luigi.
เฮ้ลุยจิ
Been missing you so long, Salvatore.
ผู้หญิงของนายทำให้ฉันคิดถึง
Tell them
นานมากเลยอะ
unfortunate business is taken care of.
ว่าจะแปลผิดก็ได้นะ
Club to celebrate, okay? It's my boy. How you doing?
นี่ไอ้ลูกชาย
Yet? Hey, your mother, God bless her soul, will be turning over in her grave.
แม่ใส่สูทมาด้วย
I know, Pop. I'm working on. Tony! How's your mama?
แม่มึงเป็นไงมั่งโทนี่
Great woman, you know.
เธอก็เป็น เออดีใจนะที่เธอ เรียบเรียงประโยคไม่ถูกอะ
Now listen, you guys, you go inside while I talk to our new friend here. I see nothing but good things with you, my boy.
โอ้ได้ตั้งหมื่นห้าภารกิจนี้ ไหนพวกข้างหน้านั้นอยู่ตรงไหน อยากมีประเด็นอะ อยากเปิด อุ้ยอุ้ยยิงใคร มา ไอพวกข้างหน้าเมื่อกี้ไปไหนฮะเมื่อกี้ผมทำภารกิจอยู่ด้วยไงผมเลยไม่กล้าที่จะไปอุ๊ย มาอยู่ไหน ไม่ไหวแล้วนะ อ้าว หาย ไม่ มันหายได้ยังไง ไอ้ตำรวจก็เหมือนกัน มึงมึงมึงกระโดดเป็นสไปเดอร์แมนเลยนะ โอ้ต้องสองดาวแล้ว ผมไปแล้ว อย่านะ อย่าอย่าตามผมมา สองดาวแล้วสองดาวแล้ว ไม่อยู่แล้วสองดาวแล้ว อุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว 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 ชิบหายแล้วอือหือ โอ้โห ไปไม่ได้เลย เอา นอนรอความตายครับ แม่ ไม่ตายง่ายๆด้วย แล้วเลือดอยู่เท่าไหร่นี่ โอ้ ตาย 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 โอ้โห ไม่น่าแบบ ดิ่งพระสุธาเลยโอ้เวลาตีหนึ่งอ่ะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวค่อยไปรับภารกิจของเอ่อ ภารกิจ Leone Family นะครับผม อืม ใน เอ่อ part หน้านะแล้วกันนะ เพราะว่า part นี้ผม รู้สึกว่ามันจะมีแค่สามภารกิจใช่ไหมก็เลยสั้นๆหน่อยนะครับผม อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับ เราผมก็ขี้เกียจเล่นนานเหมือนกันนะขี้เกียจ ตำรวจครับ ตำรวจครับ ตำรวจ โอ้โห ไม่ฟังไม่ฟังประชาชนเลยอะโอ้แม่เจ้าสามดาว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ชน โอเคครับ ท่านผู้ชมครับ ไว้ต่อกันใน part หน้าแล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ แต่วันนี้ไปก่อนครับ ยิงตัว ยิงตัว ตายหมด ตายหมด ตายหมด